ก็คือท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพุทธทาส ท่านเป็นพระผู้ที่มีความสำคัญ แล้วก็เป็นพระที่ดีที่สุดของประเทศไทยรูปหนึ่ง เป็นพระที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ จิตใจของท่านเป็นธรรมเป็นความยุติธรรม ท่านพูดออกมาจากใจ ออกมาจากพระนิพพาน เรียกว่าพูดผ่าโลก เพื่อจะให้ประชาชนคนไทย รวมทั้งคนทั้งโลก ได้รู้จักพระนิพพาน ท่านเป็นผู้ที่พูดทั้งภาษาโลกทั้งภาษาธรรม ให้ประชาชนได้เข้าใจ ในภาคประพฤติภาคปฏิบัติ เพราะคนส่วนใหญ่ พากันเข้าใจแต่ภาษาโลก แต่ไม่ได้เข้าใจภาษาธรรม ท่านจึงให้เอาแต่เรื่องพระธรรม ตัดเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์ อภินิหารเรื่องไสยศาสตร์ต่างๆออกไป เพราะว่าถึงจะขลังศักดิ์สิทธิ์ ยังไงเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องของจิตของใจ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน แล้วก็ไม่ใช่พระพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า ตามที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอน ท่านจึงสอนตรงๆนะตามพระนิพพาน จนบางสำนัก สำนักปฏิบัติธรรมสำนักกรรมฐานวัดป่าบางแห่งเนี่ย ถึงขนาดว่าห้ามอ่านหนังสือของท่านพุทธทาส เพราะส่วนใหญ่ ทำใจยอมรับ ตามความเป็นจริงตามพระธรรมวินัยไม่ได้ โดยเฉพาะเล่มหนึ่งที่มีหนังสือออกมาว่าหนังสือ ตำราดูพระภิกษุเนี่ย บางแห่งถึงขนาดว่าห้ามอ่านนะ เพราะท่านพูดสอนเกี่ยวกับพระตรงๆเนี่ย พระผู้ไม่ได้เอามรรคผลพระนิพพานทำใจยอมรับไม่ได้นะ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่หลวงพ่อพุทธทาสแสดงออกมา จึงไม่มีเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องไสยศาสตร์เรื่องเดรัจฉานวิชาที่เหล่าอลัชชีเอาพระศาสนาทำมาหากินเนี่ย ท่านสอนตรงๆเพื่อตัดเนื้องอกที่มันเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาออกไป เพื่อให้ประชาชนได้เข้าใจ ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง อย่างเมืองไทยเราเนี่ยพระโบราณท่านกินหมากสูบบุหรี่ ท่านพุทธทาส ก็มาพาพระในประเทศไทยเนี่ยหยุดเคี้ยวหมากหยุดสูบบุหรี่ สมัยก่อนหลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพงท่านก็เคยเคี้ยวหมากเคยสูบบุหรี่นะ แต่ท่านพุทธทาสบอกว่าหมากพลูบุหรี่เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ ไม่เกิดประโยชน์ต่อมหาชน ผู้เป็นพระผู้เป็นสมณะควรจะหยุด เพราะโลกทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไป เขามีเครื่องปรับอากาศกันแล้วนะมันทำให้อากาศเสียหายแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่เสพติดไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น หลวงพ่อชาท่านเห็นด้วยนะ ก็พาพระในสาขาวัดหนองป่าพง หลายร้อยสาขา ไม่กินหมากไม่สูบบุหรี่ อย่างเช่นการตั้งโต๊ะนะที่ให้ พระให้ประชาชนได้ตักอาหารเป็นแถวๆ ตักเอาเฉพาะที่พอฉัน อย่างที่วัดเราได้ทำเนี่ย ไม่ให้เหลือข้าวแม้เม็ดเดียว ไม่ให้ตักเอามากเกิน ไม่ให้โลภ เหมือนกล่องข้าวน้อยข้าแม่เนี่ย ให้ฉันให้หมด นี่ก็เป็นผลงานของท่านหลวงพ่อพุทธทาส ทำให้วัดปฏิบัติในเมืองไทยได้ทำตามกัน หลวงพ่อพุทธทาสนะทำให้ประชาชนเข้าใจภาคประพฤติปฏิบัติ โดยอาศัยธรรมะจริงๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลัก เพื่อเข้าถึงแก่นแท้แห่งพระพุทธศาสนา ท่านพุทธทาสภิกขุนะเป็นภิกษุสงฆ์ชาวไทยผู้มอบคำสอนของพระพุทธศาสนาไว้มากมาย โดยเฉพาะคำสอนจำนวนมาก ที่เป็นธรรมะระดับโลกุตระ นั่นก็คือเหนือโลกนะ เหนือโลกในที่นี้หมายถึงว่า เหนือโลกีนะเหนือการทำตามใจตามอารมณ์ เอามรรคผลนิพพาน อันมีนิโรธคือความดับทุกข์เป็นรส มีพระนิพพานเป็นอารมณ์นะ ซึ่งพระพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่เห็นว่าเป็นธรรมะขั้นสูง แล้วก็ไม่เหมาะกับฆราวาสผู้ยังเวียนว่ายอยู่ในวังวนแห่งโลกิยะ แห่งวัฏฏะสงสาร แต่ท่านพุทธทาสภิกขุก็ตระหนักว่า ธรรมะเหล่านี้คือแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และพุทธมามกะ ไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม ควรที่จะได้รับรู้ได้รับการประพฤติปฏิบัติ และได้รับผลจากการปฏิบัติธรรมเหล่านี้ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้ง แต่หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็ได้ถ่ายทอดออกมาให้อยู่ในรูปแบบที่คนทั่วไปเนี่ย สามารถเข้าถึงและเข้าใจ ผ่านทางภาพถ่าย ผ่านทางภาพวาด ผ่านทางบทกวีบทกลอนต่างๆ โดยยังคงเนื้อหาสำคัญไว้ได้อย่างครบถ้วน คำสอนทั้งหลายของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุเนี่ย แท้จริงแล้วคือการสกัดพระสูตรให้ออกมาเป็นภาษาพูด สกัดพระอภิธรรมให้ออกมาเป็นภาษาที่ชาวบ้านเข้าใจ